สวัสดีค่ะ อาจารย์ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ อาจารย์อธิบายหน่อยนะคะ
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมที่คริสตจักรเฮอร์โมนกรุงเทพนะครับ เป็นพิธีสถาปนา ไม่ใช่พิธีแต่งตั้งศิษยาภิบาลประจำคริสตจักรในองค์กรพระกิตติคุณสมบูรณ์ในประเทศไทยนะครับ พิธีนี้ก็เป็นพิธีที่สำคัญ คือเป็นการแต่งตั้งศิษยาภิบาลประจำคริสตจักร เพื่อให้รับ รับรองในการทำ พิธีต่างๆในคริสตจักร ในการติดต่อราชการ เท่ากับการ เป็นการแต่งตั้งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็เป็นพิธีสำคัญพิธีหนึ่งในการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดก็ให้ทุกคนนะครับได้ดู วิธีการจะทำยังไงกันบ้าง นะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยได้เห็นก็ให้ดูนะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน นะครับ ที่จะได้รับพระพรในการทำพิธีในครั้งนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ